สวัสดีค่ะ รายการมาดามตามมาเซวสัปดาห์นี้มาดูกันว่ามาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ซุปตาสาวคนแรกกันเลยค่ะนั่นก็คือสาวขวัญอุษามณีนางเอกสาวสวยชื่อดังนั่นเอง ที่ก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าตัวถูกโยงเป็นนางเอกสาวบทนางร้ายออกจากละครทำให้หลายคนค่ะโยงไปที่สาวขวัญอุษามณีนั่นเองค่ะเรื่องราวดราม่าดังกล่าวก็เกิดขึ้นแล้วและสาวขวัญจะว่าไงกับดราม่านี้บ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ไม่ดราม่านะ อุตส่าห์โอเค <chuckles> ก็ไม่รู้สึกยังไงอะค่ะคือคำตอบขวัญพูดไปแล้ว ใช่ ก็ไม่เป็นไรค่ะคือขวัญว่าอันนี้มันคือถ้าคนในวงการนะคะถึงจะเข้าใจว่าเหตุผลมันคืออะไรแล้วขวัญมีหน้าที่เป็นนักแสดงเราก็ต้องแสดงตาม เจ้านายเราตามบอสเราก็คือจากช่องมีการอนุมัติมีมติให้เราทำอะไรเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องทำขวัญไม่พูดถึง point ประเด็นอันนั้นละกันเนาะเพราะว่ามันแบบ <chuckles> ขวัญพูดถึงแบบหลักมาตรฐานการทำงานของวิชาชีพเราที่เราเป็นนักแสดง ก็งงไปแล้วตอบไปแล้ว
เหนื่อยไหมคะเป็นขวัญอุษามณีมันโดนอะไรตลอดเวลาเลยอยู่วงการมานานก็ยังโดนอยู่อีกอะไร
เรื่องปกติสำหรับอุษามณี <chuckles>
ถ้าวันหนึ่งมันต้องมีโอกาสต้องร่วมงานกันหรือว่าเจอหน้ากันเราจะสะดวกใจ
ใช่ค่ะ
กับคนที่เป็นข่าว
คนที่เป็นข่าวตอนนี้
ขวัญว่าไม่จำเป็นนะคะ
ไม่จำเป็นต้องร่วมงาน
ใช่ เราไม่ได้ทำร้ายใครนะแล้วตัวขวัญก็พูดในแง่มุมของขวัญด้วยใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนเรามีความคิดไม่เหมือนกันโตมาไม่เหมือนกันโดนสอนไม่เหมือนกันขวัญทำแบบนี้เพราะว่าขวัญโดนสอนมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นพอขวัญพูดในแง่มุมของขวัญที่เรา อุษามณีมีสิทธิ์ที่จะพูดแต่ที่อุษามณีพูดอุษามณีไม่ได้ไปว่าร้ายใครนะ
ไม่รู้ว่าดราม่าดังกล่าวจะใช่สาวขวัญหรือไม่ แต่ว่าสาวขวัญค่ะเธอก็บอกว่าไม่ขอร่วมงานกับนางร้ายคนดังกล่าวอีก และก็ถ้ารักขวัญก็ต้องรักโรงเรียนด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่ดาราสาวสวยอย่างน้ำตาลพิจักขณาค่ะ ที่หลายคนลุ้นในความรักของเธอและแฟนหนุ่มอย่างไผ่พาทิตเป็นอย่างมาก เพราะว่าหลังจากที่ทั้งคู่ค่ะคบหากันมายาวนานกว่า 12 ปี หลายคนก็เลยลุ้นว่าคู่นี้เมื่อไหร่จะมีข่าวดีออกมาสักทีนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของหนุ่มไผ่ค่ะเคยให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะไม่ได้แต่งเร็วๆนี้หรือว่าปีนี้แต่ว่ายังไงก็แต่งกับคนนี้แน่นอนค่ะ
ปีนี้จะแต่งงานไหมคะ
เข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลย
ยังครับถ้ารู้แล้วเดี๋ยวจะรีบประกาศเลยครับเพราะอยากให้ไปกันเยอะ
แต่เหมือนน้ำตาลเขาพร้อม standby รอแต่งหน้ารอแล้วพี่ไผ่
ๆครับผมก็แต่งตัวแล้ว
แต่มา12 ปีแล้วปีนี้12 ปีแล้วเนาะ
โอ้ยเราอยู่กัน ไปตลอดชีวิต 12 ปีมันแค่เริ่มต้น ก็คุยกันสองคน แล้วเดี๋ยวมันไม่ใช่มีแค่เราสองคนไง
งานนี้เนี่ยหลังจากที่หนุ่มไผ่ให้สัมภาษณ์ไปแบบนั้นค่ะ ด้านของสาวน้ำตาลจะว่าไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
เหมือนทางมากอ่ะ
โอ้ยกทุกประโยคมาประโยคนึงที่ว่าผมดีใจครับที่เขาเลือกผม อันนี้ไม่ได้อิจฉาถามเฉยๆถามเฉย
เออ แต่งงามก่อน
แต่งงามก่อน ก็ดีใจค่ะ ดีใจมาก ๆ ที่ได้รับการยกย่อง อันนี้เล่าให้ฟังหรืออวด
เอาตามสไตล์เลยจ้ะ
ก็ดีก็ดีค่ะ ก็เหมือน ไม่ค่อยได้จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่ค่อยได้พูดอะไรแบบนี้ให้เราเออใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยได้สัมภาษณ์แล้วพอ เห็นจากแจ็คกี้ชาคลินมึนช์ด้วยนะคะ ข่าวนี้ใช่ยายแจ็คกี้เป็นคนส่งมาให้ดูว่าอ๋อปวดใจชมมึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า
แล้วพอเราได้ดูคลิปที่พี่ไผ่สัมภาษณ์แล้วเรา รู้สึกยังไงบ้าง
น่ารักชุ่มชื่นอยากจะอัดเอาไปให้ป้าหลวง แบบออกเสียงตามสายในทุกๆหมู่บ้าน ค่อนข้างหนักหน่วงนะ เวลาไปเที่ยวกับเขา แต่ว่าถ้ามันเป็นความอดทนทั้งหมดในระยะเวลาที่ผ่านมา มันคงไม่มาถึง 11 ปีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาใช่เขาก็คือคนที่ดีที่สุดของหนูเหมือนกัน
หลายคนลุ้นว่าถ้าสมมติเขาคุกเข่าจริงๆ เธอจะหุยไหม
หุย คุณนักข่าวคะ กรุณาแปลด้วย
จะไม่ได้เอาแค่ภาคเหนือค่ะ
อันนี้ on air ทั้งประเทศ
ลองหุยดู
เขาก็จะบอกโอ้โห
ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เขาหวานกันมากๆค่ะ และก็เป็นความรักที่มาราธอนสุดๆ เข้าปีที่ 12 แล้วแต่ว่าความหวานนี่ยังไม่มีแผ่วเลยนั่นเองค่ะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับเรื่องราวของซุปตาร์บันเทิงบ้านเราเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้ามาดามจะพาไปส่องไปแซวความน่ารักของซุปตาร์คนไหนอย่าลืมติดตามที่มาดามตามมาเซวค่ะ